สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาหมวดครับพระพี่พน้องครับมาชมบรรยากาศนะครับแห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัด สุโขทัยนะครับ บรรยากาศแห่หลวงพ่อศิลานะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้สงน้ำกันนะครับ วัดหลวงพ่อศิลาครับหลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับแห่ รอบหมู่บ้านนะครับ
มีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอก็เสื้อคอย
ชบ ชบ ชบชบ
แต่งตัวโง่
เออ
เที่ยวเวคนเมียเขาเผลอเดินเมื่อเรานั้นเหมือนคนเจอเจอแต่
แต่ที่
เพียง
เล
เมื่อเป็นพวงเครื่องทำพวงมา
ความรักควรหาทีโอ้เราไม่เก่ง
ที่รักว่าเรกละมัว เจอคนดีก็ไม่ได้ชม รักใครดูดนม กลัวจะแบกหมดตัวดูแล้วช่างเวียนหัวโอ้ รักเขา
ขอบคุณครับนะขอบคุณมากเลย ที่ร่วมแห่
แม่ ด้วยที่คนคนแก่
ขอบคุณ ผู้อาทิตย์วงศ์เตินนะครับผม
ได้
ที่ร่วมแห่
ดีแล้วที่นี้ไม่ได้
หลวงพ่อศิลาของเรานะครับผม
ใจช้ำดวงใจจริงๆโอ้
จนถึงวัด
ทันทีรักที่รอกลวง
ที่รอกลวง
ฝืนใจไม่ห่วง บอยเรื่องผู้หญิง ความรักใจทิ้งอะไร
ความรักกันใจจริง รัก
อยู่กันไปก็ช้ำใจจนเศร้า
ใจ ลืมแล้วลืม
ลืมคนเรื่องเก่าใครไม่รัก
แห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านนะครับเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ
โอ้ ที่รักจริงคือแม่แม่
นอนแก้แพ้รักแก่คือ
รัก
ตอนนี้ขบวนเราเอ่อก็เริ่มจะผ่านหน้าโรงเรียนเทศบาลศรีเสลี่ยมแล้วนะครับผม จะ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 เออ
โอ้คันที่รักที่หลอกลวงฝืนใจไม่ห่วง พอเรื่องผู้หญิง ความรักทำใจทิ้ง อะไร อยู่กันไปทนกันไปจนเศร้า ลืมคนเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่แม่รอเพียงแม่รักของแม่คือ ใจ
เอารถระวังรถข้างหน้ารถข้างหน้า
อ่ะไปกันต่อนะครับแต่ว่าลำวงนะครับ อ่ะฟังต่อนะครับ
โอ้ย
รถมารถมา
ชอบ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 ระวังรถด้วยครับระวังรถด้วย
เอาครับตอนนี้ที่ว่างก่อนแล้วกันครับ
อ่ะ
บรรยากาศครับแห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านครับผม
สวยกว่าเมียที่บ้านสวยกว่าเมื่อวานเจอที่ร้านข้าวแกง สวยไม่มีที่ติสวยได้ สิโลกก็ยังแล สวยจริง ไม่เธอฟักแรงใครเจอ ให้เราไม่แปลกร่ม มาไกล
บรรยากาศครับแห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านครับผมวัดทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
พูดว่า เออจริงลูกสาวใคร ผิวนี้เนียนไปหมดเห็นแล้วแทบอด อดใจไม่ไหว สวยจัง
จบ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 
อยู่ห่างตั้งไกล ยังดูใช้ไล่
บรรยากาศแห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านนะครับ
ว่าใช่ว่าตา ถ้าหากไปดูใกล้ๆจะสวยเพียงไรดูสิเธอจ้า ยืนห่างตั้งหลายวัน แม่คน ยังดูสูงลา เรื่อยเพียงคิดว่า เรานางฟ้า จำเลย สวยกว่าเมียที่บ้านสวยน่ารักขาได้รวมมันคงมีเอง พูดจริงๆนะเออหากได้ตัวเธอจะไม่นายแน่ จากคน ได้หนอกแก้มแดง
จบจบ
สวยตัว
จบจบจบ
สวย ไรรู้เธอ
แห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
สวยกว่าเมียที่บ้าน น่ารักขาดได้รวมกันคงมีแห่งเพลงได้ฟังก็เลยครับ พูดจริงๆนะเออหากได้ตัวเธอจะไม่อายแน่ แก้มแดงคนสวยตกแต่งสวยไม่แบ่ง ใครเลย สนุกสนานกันต่อนะครับ ฟังเพลงฟังเพลง กล่อมบรรเลงเสียงเพลงลูกทุ่งนา แต่งด้วยน้ำตา อาจลมมา จากบ้านนาป่าดอย เพลงนี้มอบไป ให้ตามไว้เอ็นใจคนเฝ้าคอย นั่งฝัน ใจลอย หลงคอยน้อยใจมานาน อาบน้ำประปา ไอดินกลิ่นยา เลยไม่ต้องการ อยากต้องทุกคน มา ลงทางคืนบ้าน เสียงเพลงลูกทุ่งไม่หวาน โอ้ เมื่อ เพลงเธอช่วย เป่าใจคนลุกไปให้บาน อยากลืมสัญญา สัญญา ว่าไม่
เก็บภาพบรรยากาศครับแห่หลวงพ่อศิลารอบหมู่บ้านนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม